จ่ายตังค์แล้วจะได้รับของนะคะจากมือของศิลปินที่คุณชื่นชอบเลยสามคนนี้ชอบใครนะ
นี่ไง
request กันได้เลย
นี่
นี่
ฮันก็โชว์เสื้อของเขานะคะหมีฮั่นหมีฮั่น
อ๋ออุ้ยเสื้อพี่หมีฮั่นน่ารัก
ไหนใครมีเสื้อหมีฮั่นแล้วบ้างยกมือหน่อย
ใส่เลยใส่เลยถอดออกมาใส่เลยอ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
อ่ะเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆหน่อยละกันนะคะ
สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้ซื้อเสื้อกันไปหรือยัง ไหนใครซื้อเสื้อแล้วยกมือหน่อยแล้ว อยากเห็น นี่เสื้อหมีฮั่น สวัสดีครับ ผมฮั่นเดอะสตาร์แปดนะครับ ไม่ได้มาคนเดียวมากับน้องสต็อปเดอะสตาร์แปดขอเสียงให้สต็อปหน่อยแล้ว และก็สมาย อันนี้อันนี้เดี๋ยวก่อนพูดถึงเสื้อก่อน นี่เสื้อ เป็นเสื้อมีชื่อฮั่นด้วยอ่าส่วนอันเอาใจเย็น ส่วนฝั่งซ้ายมือเป็นโปสเตอร์นะครับสำหรับใคร มีใครกันบ้างดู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 เลย นี่โดมตูมตามน้องแกรนมีเดอะสตาร์แทบทุกคนนะครับ ส่วนฝั่งขวามือ เป็นน้องสมา ขวามือ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อสำสำหรับวันนี้นะครับเมื่อกี้เดินพาเหรดไปแล้ว ใครได้ดูบ้าง อยากเห็น อ่า นี่วิธีซื้อนะ วิธีง่ายๆ ก็ต่อแถว ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ลงทะเบียนก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ๆทีมงานเขาจะพามาเรื่อยๆ จะได้ง่ายต่อการสะสะดวกต่อการซื้อ ใช่แล้วเดี๋ยวไปรับตรงนู้น เดี๋ยวท่านไปส่งให้ตรงนู้นอีกที อ่า หรือว่าซื้อเสื้อกับใครซื้ออยากอยากได้จับมือสต็อปก็เดี๋ยวรอตรงนู้น เดี๋ยวได้เจอกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ใครซื้ออันนี้แล้วบ้างคะ นะคะฝากอีกหนึ่งแอบแจกหน่อยค่ะ
เจอกันนานเลยนะพี่ไปทำอะไรมาคะเนี่ย
ครับ ทำไมฮะ
เป็นยังไงสบายดีใช่ไหมคะ
พี่ดูดีใช่ปะล่ะ
ดูดีมาก เดี๋ยวหนูถามให้ว่าพี่ดูดีไหมพี่ลิดูดีไหมคะพี่ลิดูดีไหม
จ้า น้องๆก็น่ารักไม่เปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่สบายสต็อปนะเป็นแฟนของพี่
โอเคค่ะ
พี่ฤทธิ์นี่พูดเก่งจังเลยนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ได้พูดเก่งอย่างเดียวรักเก่งด้วย อ่ะนะฮะวันนี้มี ฮะ วันนี้มี อ๋อ มีอัลบั้มไม่ใช่มีคอนเสิร์ตริทนะครับมาขายกันนะฮะใครที่ยังไม่มีเป็นเจ้าของบ้าง
อ๋อ อ้าว อ้าว
ฮะ ใครยังไม่มีเงิน
คอน
อ๋อ อันนี้นะครับเหลือขายที่นี่ที่เดียวนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับอยากให้ซื้อเก็บไว้มากโอ้โหมีแล้วเยี่ยมมากๆฮะ
โอ้ยเยี่ยมมากค่ะ
ใครที่ ใครที่ยังไม่มีนะฮะอยากให้ ลองซื้อหาเก็บไว้นะฮะลิศได้ดูแล้วนะครับได้ดูคอนเสิร์ตตัวเองแล้วก็ สนุกนะครับน่าประทับใจมากนะครับอย่าลืม
อันนี้อะไรอ่ะพี่
ซื้อกันนะฮะกับพี่ๆข้างหน้านี้นะจ๊ะ
อันนี้อะไร อันอันนี้อะไรอะคะอันนี้อะไร
อันนี้เสื้ออะไร
ใคร
แก๊งอสรพิษ
แก๊งอสรพิษอ๋อชื่อนี้ดังเมื่อก่อนหนูชอบฆ่าเด็กดีบ่อย
มัน <laughs> ไอ้น้องที่น่าเอ็นดูอ่ะ
ฆ่าเด็กดีบ่อย
อ่ะอสรพิษนะครับมีกันมีฤทธิ์แล้วก็มีพี่โตโน่นะฮะ อยากได้ไหมฮะ อยากให้เก็บสะสมกันไว้นะฮะเป็นเสื้อที่น่าสนใจมากมีเฉพาะงานนี้เท่านั้นเหมือนกันถูกไหมฮะอ่าอย่าลืมไปซื้อกันนะครับแล้วก็ อ้ามฝากเลย นี่ เสื้อแฟนลิสนะฮะ
แฟนลิส
ใครเป็นแฟนลิสนะฮะ
แฟนลิสคนไหนอะพี่
ช่วย ไม่ใช่พี่โน่นะฮะ
โนลิสเหรอ
ใครเป็นแฟนลิสนะฮะช่วยซื้อด้วยนะเสื้อตัวนี้นะครับอยากให้ใส่กันมีขายเฉพาะงานนี้เช่นเดียวกันนะฮะก็สวยมากลิสยังชอบเลยนะเคยใส่ไปออกงานด้วยนะจ๊ะอย่าลืมอุดหนุนกันนะจ๊ะครับ ยังไม่หมดของเขาเยอะจริงๆนะฮะนี่ช่อง
อ๋อ
นะฮะ
ไปเกาหลีมาซะด้วยอ่ะ
อันนี้ไปเกาหลีมานะครับเป็น photobook นะครับ photobook มี
หกร้อยเก้าสิบหกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะครับ photobook
มันทำไมอ่ะ
พิเศษเลยเหรอฮะ
ทำไมทำไมลดขนาดนี้อ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ลดเฉพาะงานนี้เท่านั้น จากพันสองร้อยบาทเหลือหกร้อยเก้าสิบบาทนะฮะมีกันมีฤทธิ์มีเซนนะฮะไปไปเกาหลีกันมาข้างในมีภาพแบบเนี่ยโชว์โชว์
พันสองร้อย โอ้ โอ้โห เออ ทำอะไรอ่ะพี่
อันนี้เขาเรียกว่าทำคลิปจอฮะ
ยินดี
ขอบคุณมาก
เป็นมุกที่ทุกคนต้องเป็น ไอ้อะ
เหมือนเด็กมากเลยพี่ลิศจริงพี่ลิศหน้าเด็กมาก น่ารัก เอ
เออไม่ใช่เงินไม่ใช่เงิน
อเป็นพี่การนะดู หล่อหน้าเข้ม ต้อง
อย่าเปิดอย่าเปิดเยอะสิพี่
เราต้องอุบไว้ก่อนนะ
ให้ดูเป็นน้ำจิ้มนะฮะอยากได้มาอุดหนุนกันนะฮะ นะครับก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับผลงานของพวกเราทุกคนนะครับก็อยากให้ซื้อของแท้กันอะไรที่แบบว่าเราทำมาเพื่อทุกคนก็อยากให้อุดหนุนกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปนะครับ
พี่ลิศคะพี่ก๊อฟคะตอนนี้มันเหลืออีกแค่ห้านาทีแล้วนะคะที่เราจะยืนอยู่ตรงนี้ หนูอยากจะบอกว่าถ้าใครจะซื้อของนะคะอีกห้านาทีสุดท้ายแล้วพี่ลิศสมายพี่สต๊อปจะไปแล้วใครซื้อของตอนนี้รับไปจากมือพวกเราเลยค่ะแฟนคลับพี่ลิศอย่าพลาดค่ะแฟนคลับพี่ต๊อปอย่าพลาดแฟนคลับทุกคนอย่าพลาดค่ะ
เอามีใครซื้อไหมเอ่ยตอนนี้ อ่ะตรงไหนฮะ อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปกรอกใบสมัครนะครับแล้วก็มาชำระเงินแล้วเดี๋ยวเราส่งของให้ครับ
เอาละครับขอความร่วมมือแฟนคลับทุกท่านนะครับถอยไปสามก้าวครับถอยอีกครับถอยอีก